อ้าวเมื่อวานว่าอะไร
ฮะ
ไม่เคยได้กระเช้าโอ้โห
เออ เฮ้ยมึงตัดเดี๋ยวต้องระวังเพราะว่าเดี๋ยว
ไปเมืองนอกก็ซื้อของมาให้
เออ
นี่ถามหากระชงกระเช้า
เอาตัดให้เสร็จก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเห็นของมีคมไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคตัดเสร็จแล้วนะ
เนี่ย
เอาอะไรนี่
กระเช้า
กระเช้า
สวัสดีปีใหม่ครับ
อันนี้เบิกบริษัทปะเนี่ย
ไม่เบิกไม่เบิกโอ้โหเห็นเป็นคนยังไงเนี่ย
อ๋อ <laughs> โอ้โหสุดยอด
นี่
นี่คืออะไรเนี่ย
กระเช้า
กระเช้า
ใช่
โอ้โหสุดยอ่ด
นี เป็นไง
ของดี
นี่เราจัดมาให้เรียบร้อย
นี่
เห็นบ่นว่าอยากได้อยากได้
เนี่ยแหละเหตุผลที่เฮียพลยืนรอนาน
นี่
อ๋อ
<laughs>
สุดยอดนี่
เข้าใจยัง นี่ โอ้ดิโอ้กินได้เลยนะเนี่ย
อันนี้เป็นอาจจะเป็นกระเช้าวนนะเข้ามาให้แล้วแล้วก็มาให้ผมต่อใช่ป่ะ
นมใช่ครับ ครับ ครับไม่ได้ เอามาให้จริงๆตั้งใจไปซื้อมาเมื่อเช้านี้ไปไอ้แมคโครตั้งแต่เช้าเลยไปซื้อของขวัญให้น้องแล้วก็ซื้อให้เสี่ยบิ๊กด้วย
อนุโมทนาสาธุขอบใจมาก
ก็สวัสดีปีใหม่เสี่ยบิ๊กนี่แหละครับก็
โอเค
อย่าด่าเยอะบ่นน้อยๆนะครับรักกันนานๆสวัสดีปีใหม่ครับ
อะไรที่มึงเกลียดมึงจะได้อย่างนั้น
โอ้ย
กูบอกเลย
สาธุ
ก็เดี๋ยวอันนี้ก็อาจจะส่วนหนึ่งขอเสี่ยยะเอาไปทำบุญต่อให้เสี่ยยะเอาไปใส่บาตรให้ผมแล้วกัน
ครับ ครับผม
เนาะคงกินไม่หมด ขอบใจมากนะก็สิ่งใดที่ให้มาก็ขอให้ย้อนกลับไปล้านเท่าทวีคูณเจตนาดีคิดดีที่ผ่านมาก็ขอให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าตลอดไป
ครับผม สาธุ
สาธุสาธุ
ขอบคุณครับ
เหลือแค่นี้นะเหลืออยู่ 2-3 คนเนี่ยแม่งไปหมดแล้ว
<laughs>
เอาโชคดี